สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันเกิดของ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่สามใบนะ เดี๋ยวเราดูกันว่าได้เศียรอะไรบ้าง อันนี้เป็นเศียรของพระนารายณ์นะคะ แล้วก็เศียรปู่ทศกัณฐ์ แล้วก็เศียรของ พระพรหมนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ไม่ต่างประเทศก็เป็น ต่างจังหวัดต่างอำเภอแบบนี้นะคะ ต้องไปทำธุระ อาจจะเป็นเกี่ยวกับบ้าน การศึกษาหรือว่าเกี่ยวกับการ ทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ หรือบางคนก็อาจจะได้ไปศึกษา ดูงานต่างต่างถิ่นนะคะ เหมือนแบบว่าบริษัทอาจจะส่งไปทำงานหรือว่าตัวเองอาจจะต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ในส่วนที่ตัวเองยังรู้ไม่หมดนะ ในส่วนของการทำธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเกี่ยวกับของบริษัทก็ได้นะ แล้วก็คนที่เกิดวันอาทิตย์ ในเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีเกณฑ์การใช้เงินก้อนนะคะ ให้ระวังเรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะ อาจจะต้องใช้เงินก้อน แล้วก็อาจจะมีการซ่อมแซมบ้าน นะ อาจจะมีซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้านปรับปรุงบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะต้องได้เสียเงินก้อนนิดนึงนะ ในส่วนของความรักคนที่เกิดวันอาทิตย์ระวังเรื่องรักซ้อนนะคะ เรื่องรักซ้อนเรื่องมือที่สาม จะเป็นในเชิงชู้สาวหรือว่าจะเป็นมือที่สามที่เป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวหรืออะไรก็ได้นะคะ ประมาณนี้ขอให้ เอ่อ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ค่อยคุยกัน แต่ว่าก็ยังมีการปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ยังไม่ได้ถึงเกณฑ์กับเลิกลาหรอก แต่จะมีเรื่องปัญหาให้ปวดหัวเข้ามาในส่วนของเรื่องความรักนะ กับบุคคลรอบข้างที่ทำให้เป็นให้เกิดเรื่องราวขึ้นนะคะ ก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ใจเย็นๆ แล้วก็ดูแลรักษาตัวเอง ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องโรคหัวใจด้วยนะ อย่าโกรธมาก อย่าโกรธอย่าโมโหมากนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคหัวใจ โรคความดันอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เอ่อ เอ่อระวังเรื่องปวดขมับด้วยนะ พวกเอ่อโรคที่มันเกี่ยวกับความดันต่างๆนานาค่ะ ปวดหัวปวดอะไรแบบนี้นะ คนวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ระวัง เอ่อสุขภาพที่เป็นโรคที่เกิดกับ จากการปวดอะค่ะนะ ต้องระวังให้มากเลยนะคะ ก็ ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์สวดมนต์ไหว้พระนะ นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ ทั้งทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ ข้ามภพข้ามชาติมานะ ที่ไม่มีตัวตนกับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นคนเหมือนกันเนี่ยนะคะ ต้องให้นะ แล้วก็ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ